อยู่ในระดับแรกอยู่นะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่
นี่ยังไม่นับเป็นเลเวลยังไม่นับหนึ่ง
นี่ อ๋อยังไม่นับหนึ่ง
ยังไม่นับหนึ่ง
อ๋อ ดูนะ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  ดูนะโอ้โห เหวนะอันนี้เหวนะ
สวัสดีครับผมบอยรีวิวของครับวันนี้เราเป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ข้างล่างแล้วพรุ่งนี้เราจะเดินทางขึ้นยอดเขาเอเวอเรสต์ยอดปะวะไม่ยอด
ยอดยอดยอดเขาเรียกว่ายอดยอด
แต่ก็ ยอด ยอดไม่ยอดเดี๋ยวคอยดู
มันเป็นเบ่งเข็มเบ่งเข็มเลยเบ่งเข็มเออนั่นแหละ
base camp เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะเดินทางขึ้น base camp แล้วระยะเวลาในการที่จะเดินขึ้นไป base camp ยาวนานถึง14วัน
อืม
14 วันกับการเดินเท้าขึ้นที่สูง 5,000 กว่ากิโลเมตร 5,000 กว่า
<laughs> หนึ่งห้ากิโลเมตร5
5เมตร
กิโล
5.5 กิโลเมตร
อ่า
จากระดับน้ำทะเลสูงมากคือโคตรอันตรายพรุ่งนี้คือแบบโคตรตื่นเต้นครั้งแรกน่าจะครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิต
อืม ใช่ อ่า
อยากมาอีกไหมนาย
ผมเคยขึ้นกับภูกระดึง
โอ้อันนั้นจิ๊บจิ๊บ
เออเอออันนั้นจิ๊บจิ๊บเลย
อันนั้นจิ๊บจิ๊บวันนี้เราจะมารีวิวกันนะครับว่าเราเอาอะไรขึ้นไปบ้างนะครับ 14 วันกับการที่จะไม่ได้อาบน้ำ14
อ่า
วันกับการที่จะไปทนอากาศที่หนาวเหน็บ
อ่าใช่หนาว
-10
อ่า
-5 -10 กลางวันเนี่ย10 ถึง 15 ไม่เกิน 15 เราก็เลยต้องเตรียมของไปนะครับวันนี้เราได้สปอนเซอร์ใจดีหลายท่านมากเลยจากโคลัมเบีย ชุดทั้งชุดชุดกันหนาวนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่สิ่งที่ผมจะเตรียมไปอันดับแรกนี่ครับ
ไหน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 
เสื้อกันหนาวนะครับเป็นตัวนี้เป็นตัวที่กันหนาวกันลมกันฝนกันแบบโคตรหนาวกันแบบได้ดีมากนะครับแล้วด้านในตรงนี้นะมันจะมีเสื้อด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับ
อืม อ่า อืม
คือตัวข้างในเนี่ยมันสามารถที่จะถอดออกมาถ้าสมมุติว่ามันไม่หนาวมากแล้วก็สามารถถอดแยกชิ้นส่วนออกมาได้ว่าเฮ้ยเราใส่แค่ตัวข้างในพออะไรอย่างนี้ตัวนี้จะเป็นเสื้อที่โคตรสำคัญสำหรับการขึ้นเขาเอเวอเรสต์ครั้งนี้นะครับเพราะว่า
อ่า
คนไทยเราคงทนอากาศหนาวแบบเขาไม่ได้
ใช่ อย่างพี่เนทอ่ะเคย
ใช่เนทเคยแต่เราอะไม่
อยู่หนาว เราโอ้เต็มที่ก็15 องศานี้ก็ขี้แตกแล้ว
โอ้โหใช่ตัวนี้คือเสื้อหลักของผมนะครับที่จะขึ้นไปสู้กับอากาศหนาวข้างบนนะครับแล้วก็มาคู่กับกางเกงเก็บความอบอุ่นของร่างกายไม่ให้ออกไปนะครับมันก็จะแบบ
อืม
ใส่แล้วมันจะอุ่นนะนี่คือชุดนี้จะจับคู่กันหลักๆแบบนี้นะครับ
อืม อืม
แล้วที่สำคัญขึ้นไปรอบนี้จำกัดกิโลห้ามเอาของขึ้นไปเกิน15กิโลต่อ1คนนะครับเพราะว่าเครื่องบินที่เราจะบินไปจอด บินไปจอดที่สนามบินเนี่ยมันเป็นสนามบินที่อันตรายที่สุดในโลก
ใช่เดี๋ยวค่อยไปดูรีวิว
เดี๋ยวไปดูในรีวิวเดี๋ยวจะรีวิว
เดี๋ยวไปรีวิว ใช่
สนามบินที่อันตรายที่สุดในโลก มันเป็นเครื่องบินเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นของมันก็จะจำกัดกิโล
<laughs>
และพวกนี้คือเสื้อที่จะใส่ด้านในนะครับ ก็เป็นเสื้อแขนยาวกับกางเกงขายาวนะครับ
อ่า
ของโคลัมเบียทั้งหมดเลยนะครับ ผมเตรียมไป 2 ชุดด้วยกัน แล้วผมมีกางเกงนอนของส่วนตัวนะครับ มันเป็นเขาเรียก ตอนนั้นไปญี่ปุ่นอ่ะจำไม่ได้ซื้อแบบ no name ไปนะครับ นี่ ข้างบนนู้น อันนี้สำคัญ
สำคัญที่สุดเพื่อน
โคตรสำคัญ
แว่น
แว่นตากันแดด
กันแดดหรอ
แว่นตาโพลาไล
โพลาไร
โพลาไล
โพลาไรกับโพอะไร
โพลารอย
โพลารอย
ไม่ใช่โพลารอยมันยี่ห้อ แว่นตากันแดดสำคัญมากนะครับเพราะว่าด้านบนเนี่ย
อืม
UV แรง แดดแรง เพราะฉะนั้นเราต้องมีแว่นตากันแดดไปด้วยนะครับ ใครที่จะมานะครับ แนะนำเลย แล้วก็นี่หมวกไหมพรม ผ้าบัฟ หมวกที่จะใส่ประจำทุกวันนะครับ แล้วก็พวกเสื้อกันหนาว คือเอาง่ายๆ ชุดหนาวสุดผมมีของโคลัมเบียทั้งชุดเลยนะฮะ
อืม
ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับโคลัมเบียนะครับ ไม่ได้จ่ายให้เราพูดนะครับ แต่แบบให้ของมาใช้นี่ก็สุดยอดแล้ว
ให้ของใช่ ถ้าเกิดไม่มีพวกนี้ไม่น่าจะถึง
สุดยอด
น่าจะยากไม่ไปไม่ไป
ไม่ไป ไม่ไป ไม่ไปมึงไม่ต้องบอกไม่น่าถึง ไม่ไป เสื้อผ้าเนี่ยพวกนี้เราเอาเสื้อ 24 ชั่วโมงขึ้นไปด้วยเดี๋ยวพอขึ้นไปถึงยอดปุ๊บเราจะใส่เสื้อ
อ่า
24 ชั่วโมง ถ่าย
อ่ะ
เล่น 24 ชั่วโมงบนเขาเอเวอเรสต์กันว้า
ยอดเขา อ่า โคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุด นี่ก็จะมีเสื้อผ้าของโคลัมเบียนะครับ แล้วก็มีกางเกง มีเสื้อกันลม นี่ของทั้งหมดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมจะมีถุงขยะไปด้วย
ถุงยาง
เผื่อ
เขาไม่ให้ทิ้งเลย
เขาไม่ให้ทิ้งของ
ผิดกฎหมาย
ขึ้นไปห้ามจับสัมผัสกับใบไม้ต้นไม้
ยอดหญ้าก็ไม่ได้
หินสักก้อนก็ห้ามเอากลับมา
อ่า
คือยอดหญ้าที่คือถ้าขึ้นมาแควดนึงอะ
ไม่ได้
ไปจับผิ
ผิดกฎหมายจับเลยนะใช่
ดกฎหมายเลย ห้ามทิ้งของอะไรไว้นะครับ ผมก็เลยติดถุงขยะไปด้วยเผื่อเจออะไรเปียกๆด้วย สมมติว่าฝนตกหรือว่าหิมะตกอะไรพวกนี้
อ่า ตกอยู่แล้วหิมะตก
เรา หิมะตกไหม
อยู่แล้วเดี๋ยวไปรีวิวเดี๋ยวรอดูรีวิว
รอดู รอดู ก็เลยเตรียมถุงไปด้วยสำหรับใส่อะไรแห้งๆนะครับ
หิมะ อ่า แฟนคลับบอกว่าเอาหิมะใส่แล้วเอากลับไทยด้วย
ได้เดี๋ยวเป่า ไป
<laughs>
และนี่ ตัวนี้ น่าจะใช้ตอนมันเป็นที่คลุมหน้า
อะไร มันคืออะไร คุ้มหน้าหรือคุ้มคอ
คอหน้าได้หมดเลย
อ๋อ
เงี้ย ข้างในมันก็จะมีตัวกันความร้อน
ที่ไอ้กันความร้อนแม่
เหมือนกัน
กันความร้อน
กักเก็บความร้อน
กันความร้อน
เงี้ย
เออดีเลยงั้นดีเลย หายใจไม่ออกนะ
น่าจะใส่นอนตรงนี้น่าจะเน้นๆตรงคอ
<laughs> เอาใส่นะ ใช่
เน้นตรงคอนะครับ แล้วก็ถุงนี้จะเป็นกางเกงในกับถุงเท้านะฮะ ก็
เอาไปกี่ตัว
ถุงเท้า7คู่
อู้เยอะ
ถุงเท้า7คู่ เพราะว่าเนทบอกว่า คือเราไม่ได้อาบน้ำ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถุงเท้าแนะนำว่า ไม่เกิน2วัน
ผมใส่หุ่น4วันเหม็นเลย
มึงใส่4 วันโคตรเหม็นเลยนายเหม็นตีนมาก
เหม็นเลย
ไม่เกิน2วันควรเปลี่ยน
อ่า
เพราะว่ามันจะมีแบคทีเรียแล้วก็ทำให้กัดเท้าเราให้ทำให้แบบ
อ่า
มันติดเชื้อมันทำให้เท้าเราบาดเจ็บได้นะครับแล้วก็มีกางเกงในก็เตรียมไปเนี่ย
อ่า
6-7 ตัว
อืม
ก็ A B A B A B
เอา AB ครบ
2วันตัวละ2 วัน
ผมไม่ใส่ใช่พี่เนทบอกไม่ให้ใส่
ไม่ใส่เลยเหรอ บ้าไม่
ผมเอาไปแค่สี่ตัวเอง
เดินทงเทง
ไม่มันมีเสื้อไอ้อันนั้นพี่บอยบอกยังก็นี่ไงกางเกงรัดไข่เนี่ย
อ๋ออันนี้มันแล้วแต่คนชอบแต่ของพี่ไม่ใส่ไม่ได้มันแบบ
มันแล้วแต่คนชอบอ่ะ อ๋อโครงเคงโครงเคง
มันวิววิวอ่ะแล้วก็มีนี่เป้
อ่า
backpack ที่จะติดหลังไปนะครับอีกหนึ่งใบนะครับตัวนี้ก็ได้มาจากร้าน
อ่า
ROX นะครับก็มีหลายอย่างมากกระเป๋ากันน้ำกระเป๋ากันน้ำนี่พวกนี้
อากันน้ำใช่
กระติกน้ำ
กระติกน้ำใช่
กระติกน้ำเก็บความอุ่น
สำคัญมากที่สุด
โคตรสำคัญ
ใช่
เอาใส่น้ำร้อนนะครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าตอนกลางคืนร้อนหนาวหนาวไม่ร้อน
อืม หนาวใช่
นอนกอดได้
ใส่น้ำนอนกอดใช่
ใช่ อันนี้คือคนเนปาลเขาบอกมาที่คนที่เขาอยู่บนเอเวอเรสต์นะครับเขาบอกว่า
เขาบอก แล้วกิน
อันนี้โคตรสำคัญ
แล้วกินน้ำร้อนมันดีใช่น้ำอุ่น
กินน้ำอุ่นถ้าเกิดหนาวๆเนี่ยเรากินน้ำที่มีความร้อนนะครับอันนี้คือแบบ
อืมใช่
ยอด perfect กระเป๋ากันน้ำผมก็ใส่พวกครีมพวกแป้งพวกอะไรพวกนี้
อืม อืม
cotton bud อะไรพวกนี้ไปนะครับผ้าเช็ดตัวก็ของใช้จิปาถะทั่วๆไปนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นถุงมือกันหนาวของโคลัมเบียนะครับ
อ่า
พวกนี้จะเป็นเซ็ตพวกกันหนาว
โอ้มีหมวกด้วย
ใช่มีหมวกนี่
อืม
หมวกแบบนี้แบบที่
ขนแกะสั่งมาจากออสเตรเลียเลยเนี่ย
ขน ใช่มันจะเป็นแบบใช่เหรอวะ
อืม ไม่ใช่พูดมั่ว
มันก็มั่วไป <laughs> ถุงมือที่จะใช้แบบว่าเดินประจำใส่เดิน
อ่า ยังไม่หนาวมาก
ยังไม่หนาวมากก็จะเป็นถุงมือแบบนี้ตัวนี้สามารถที่จะเล่นโทรศัพท์ได้เดี๋ยวผมลองให้ดู
อืม
นะ
เออลื่น
นี่ครับสามารถใช้เล่นโทรศัพท์ได้ เวลารับสายอะไรพวกนี้นะครับสามารถใช้งานได้นะครับสะดวกสบายดีมากแล้วที่ขาดไม่ได้นะครับนี่ครับนาฬิกากามิน
อืม โคตรดี
โคตรดี
ใช่
เป็นสิ่งที่พอได้ใส่ปุ๊บอะติดอะและยิ่งมาแบบว่าผจญภัยมา adventure แบบนี้ด้วยนะครับถ้ามีนาฬิกากามินเนี่ยจะคอยตรวจเช็คสุขภาพร่างกายอย่างแบบอายุเริ่มเยอะระบบการเผาผลาญไม่ดีเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยค่าการเผาผลาญของเราต่อวันเท่าไหร่พอไหมการออกกำลังกายการนอนเราเป็นยังไงสุขภาพร่างกายของเราพวกนี้มันจะเก็บข้อมูลไว้หมดเลยนะครับเพื่อที่เราจะมาเปรียบเทียบดูสุขภาพของเราว่าโอเคช่วงนี้สุขภาพเราเป็นไงเราขาดการออกกำลังกายไหม
อ่า อืม อืม
เราขาดการกินอะไรที่มันไม่ดีหรือเปล่าโอเคตรงนี้ก็จะเก็บข้อมูลของเราทุกเม็ดทุกอย่างเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับแล้วก็นี่
รองเท้า
รองเท้า
โคตรเท่คู่นี้เท่
คู่นี้เป็นรองเท้าที่กันหนาว ตัวนี้กันน้ำด้วยกันหนาวด้วย
อืม
ด้านในมันก็จะมีแบบ เหมือนกับเสื้อเห็นไหมเป็นสีเงินเงินเป็น
ไม่อันควง เอาหยิบควงนี้ของนี้ให้เข้าไฟให้เข้าไฟประมาณนี้ นี่ทำมีเรียบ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 อยู่เรียบเรียบอยู่
เนี่ยครับ ด้านในมันก็จะเป็นสีเงินเงินเหมือนกับเสื้อนะครับ ตัวนี้ก็ของโคลัมเบียเหมือนกันนะครับ พื้นเป็นแบบกันลื่น
รองเท้าพี่บอยไม่ดี
ทำไม
เดี๋ยวให้ดูของผม
นะ
นี่ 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 ใส่เที่ยวไม่พอใส่เที่ยวไม่พอบอกไว้ก่อนนี่โคตรโหด
นี่ อันนี้ของนายนี่ของนายครับเป็นสีน้ำตาลของผมเป็นสีน้ำเงินนะครับ
โคตรโหด โคตรโหด เป็นไงเท่
แบบนี้ของนายก็สวย
ใช่
ของนายด้านในก็จะเป็นเหมือนกัน
ผมบอก
ก็จะเป็นแบบตัวที่จะกักเก็บความร้อนไว้เหมือนกันนะครับ แล้วคู่ที่จะ ใช้เดินประจำใช้เดินทุกวันนี่ อันนี้คือใช้งานแล้วคือแบบโคตรดี
เอาผม
ไม่ชอบอันนั้นคงเหม็นเหม็นชิบหายเลยของนายอ่ะ <laughs> นี่คือรองเท้าเทรล รองเท้าสำหรับการเดินโดยเฉพาะนะครับนี่นะครับ ก็ขอขอบคุณโคลัมเบียอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ ROX นะครับที่ช่วยเรื่องอุปกรณ์อ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับ มีของครบทุกอย่างเลยจริง ๆ นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีของที่จะมารีวิวประมาณนี้นะครับ อีกอย่างนึง
อีกอย่างหนึ่งอาหารบอกไว้ก่อน หมอมากนี่นะไม่ได้เข้าไม่สปอนเซอร์นะไม่สปอนเซอร์นะ
ไม่ได้สปอนเซอร์ อยากลองกินมาม่าบนเทือกเขาเอเวอเรสต์ เฮ้ยมันจะรสชาติจะเป็นยังไง
เข้าไปดิผมเข้าไป
นี่เอาเตรียมไป
มีเยอะอยู่นะ
ตอนแรกเตรียมขนมไปเยอะแต่เขาจำกัดกิโลก็เอาไปได้นิดๆหน่อยๆนะครับโอเคใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรานะครับก็มีวันนี้ที่ไปกันนะครับก็จะมีผมมีโค้ชนายมีลูกหมีมีไมเมดเนสนะครับรอดูคลิปสนุกๆจากพวกเราได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวไปเตรียมกระเป๋าแล้วก็พรุ่งนี้
ใช่พรุ่งนี้ไปตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้ว
ออกเดินทางตี 4บินขึ้นเขา โอ้ตื่นเต้นเว้ยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับบ๊ายบาย
ใช่
Get ready.
เสียวมากอันนี้เสียวจริงครับโคตรเสียวเลย
Damn.